เสร็จแล้วจ้า ลาบกุ้งยายทิพย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแลงเด้อบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆนำยายทิพย์จ้า อืมยายทิพย์ซื้อกุ้งมาพี่น้อง กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ยายทิพย์ซื้อมาเคิ่งโล สิเฮ็ดหยังกินดีน้อพี่น้อง เดี๋ยวยายทิพย์สิแกะซะก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังกินจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ก็หั่นไอ้ล้างกุ้ง แกะกุ้งล้างกุ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายทิพย์จะมาเตรียมหั่นหอมก่อน หั่นหอม หั่นหอมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมเรียบร้อยยายทิพย์ก็สิหั่น หั่นกุ้งเด้อพี่น้อง หั่นแล้วยายทิพย์สิเอาไปคั่ว จั่งสิเอามาก้อยพี่น้อง จักเขาเอิ้นก้อยหรือจักเอิ้นลาบล่ะพี่น้อง เอาตามเห็นนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ยมันสิตอนใหญ่โพด ต้องมาหั่นซะก่อนเนาะพี่น้อง ตอนใหญ่โพด ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เครื่องโลก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง เครื่องโลก็ร้อย ร้อยสามสิบห้าบาท เดี๋ยวที่จะไปตั้งไฟเลยเด้อพี่น้อง แล้วจะเอากุ้งมาตั้งไฟพี่น้อง คั่ว คั่วมันสุกแล้วเราก็จั่งไปใส่เครื่องเนาะพี่น้อง น้ำกำลังเริ่มขาวแล้วพี่น้อง น้ำกุ้งมันออกมาเองเลยพี่น้องเห็นบ่ยายทิพย์บ่ได้เติมน้ำโอ้ เอาเลยพี่น้อง ยายทิพย์ก็ใส่ใส่ผงชูรสก่อน ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว โอ้ยน้ำไหม น้ำไหล น้ำเลย แม่ติดเรื่องน้ำเลยจำพอดี โอ้ย มะนาว ใส่มะนาว แต่ผู้มักครับพี่น้อง มักส้มก็ใส่หลายบ่มักส้มก็ต้องใส่หลาย แซ่บเนาะ ใส่หอมลงไป จะไปแซ่บบ่พี่น้อง ก้อยกุ้งยายทิพย์หรือว่าลาบกุ้งเนาะพี่น้องเนาะก็ยายทิพย์ขัวกุ้ง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วยายทิพย์ก็อุ่นข้าวพี่น้อง อุ่นข้าวกินร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะกับก้อยกุ้ง กับลาบกุ้ง จักก้อยจักลาบดอกพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเอื้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เสร็จแล้ว นี่ผักกินกับเฮาก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวนำยายทิพย์เด้อ